ขีดว่าสองไหวป่ะโบ
ไหวอยู่
สองไหวไหม
ไหวไหวไหว
โอเค ไป
แรงป่ะ
อ่า
แดดมันแรงป่ะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในป่านะครับจะมาทำห้างต่อนะครับทุกคนว่างพอดีนะครับทุกคนแล้วก็มากับโบ้เหมือนเดิมนะครับทุกคน
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมากันสองคนนะจ๊ะ
ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วน้องไม่ได้มาด้วยแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเปิดเทอมแล้วทุกคนน้องเนี่ยต้องไปเรียนนะครับวันนี้ผมก็มากับโบ้สองคนนะครับทุกคนบ่ายแล้วนะครับทุกคนจะมาทำห้างกันต่อนะทุกคนเดี๋ยวมารอชมกันนะครับทุกคนว่าห้างของเรานะครับที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำต่อกันเลยครับทุกคน ไปบอกไป ครับทุกคนตอนนี้ผมแล้วก็โบ้ก็เตรียมไม้นะครับทุกคน กำลังจะสับไม้ฟากนะครับ ก็เดี๋ยว มาสับไม้ฟากกันครับทุกคน ก็มีทั้งไม้เนี่ยมีทั้งลำใหญ่แล้วก็ลำเล็กนะครับทุกคน ลำใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไม้ฟากที่ดีหน่อยนะทุกคนแผ่นจะใหญ่นะครับ แต่ถ้าลำเล็กเนี่ยก็ เป็นไม้ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคน มันก็จะเป็นไม้ฟากแผ่นเล็กนะครับมันก็จะทำให้ต้องใช้จำนวนเยอะนะครับทุกคนแต่ถ้าเป็นไม้ลำใหญ่ๆก็ ใช้ไม้น้อยนะครับทุกคน โอเค ก็ยังไงก็มาลุ้นกันต่อนะครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็สับไม้ฟากได้แล้วนะครับหนึ่งอันนะทุกคนนี่ ก็ เวลาที่เราสับไม้ฟากนะครับทุกคนเวลาที่เราสับเสร็จแล้วก็ผ่าเสร็จนะครับ เราต้องมาตัด นะครับ ตรงตานี้ออกด้วยนะทุกคน ตามข้อนี้นะครับ ข้อพวกนี้นะทุกคน นี่ นี่ ต้องตัดนะครับให้หมดนะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เราไปวางไม้ฟากข้างบนอ่า บนห้างนะครับทุกคนมันจะมีคานที่วิ่งแบบนี้นะครับเป็นเส้นเส้นเส้นนะ ถ้าเราไม่ตัดตามข้อเนี่ยมันจะไปชนตรงนั้นนะครับทุกคนแล้วมันจะไม่ไม่สวยงามนะทุกคนมันจะ สูงต่ำนะครับ แต่ถ้าเราตัดตามข้อนี้ออกหมดก็วางได้ปกติทั่วไปนะครับ เป็นไงบ้างครับโบ
อ่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างครับ
ก็เสร็จแล้วหนึ่ง
เสร็จแล้วหนึ่ง
อืม
อืมชิวๆใช่ไหม
ดีอยู่
ชิวๆครับทุกคน นี่ โอ้ในฝีมือนะครับทุกคน ตอนนี้ก็สับไม้ฟากเนี่ย น่าจะพอแล้วนะครับทุกคนนะจากการคำนวณของผมนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปบนห้างแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า ผมดูจากท้องฟ้าแล้วมันมืดครึ้มลงมานะครับทุกคน คล้ายๆกับว่าฝนจะตกนะครับเดี๋ยวต้องรีบเอาไปแล้วนะครับ กี่ว่าสองไหวปะโบ
ไหวอยู่
สองไหวไหม
ไหวไหวไหว
โอเค ไป สองลำทุกคนไม่หนักมาก ก็อยู่ไม่ไกลนะครับทุกคนอยู่แค่นี้เองนะ เดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอามาแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวไปเอามาเพิ่มนะครับ โบ ฝนจะมาหรือเปล่า ไม่แน่ครับทุกคน เอาไงดี
เดี๋ยวเรา
ต้องไปเอามาเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวเอามาปูไว้สักนิดหนึ่งดีกว่า
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปนั่งข้างบนได้ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เอาไม้ฟากมา หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไป ข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบนห้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้โบ้เนี่ยส่งขึ้นมานะครับ มันก็ไม่สูงมากนะครับทุกคนไม่ต้องใช้เชือกดึงขึ้นมานะแค่ ชูไม้ขึ้นมาก็หยิบถึงแล้วนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มงานกันต่อเลยครับ ดูจากท้องฟ้าแล้วเหมือนจะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะครับทุกคน ส่งขึ้นมาเลยโบ้ หวานเดี๋ยวซีดแล้ว
ไม่ แรงป่ะ
อ่า
แดดมันแรงป่ะ
โบ้ว่าเชื่อ ที่ที่ดาว นี่มันจี
อ่า
นี่มันจี
นี่พี่เยอะทำใครที่เลยเนี่ย
มีลบมีเสียผ่านมานั่น โซลาอะไรเลย แล้วนั่นมีปะ อืมอาเบมันฟันเลยวิ
เต็มปะ
นี่เหี้ย
เชื่อ
โอ้กูรถดิ มาแล้วดักดิ เดี๋ยวเลือกบาริคิบิ ใส่ก่อน ครับทุกคนตอนนี้ห้างของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็ จะทำประมาณนี้นะครับ ทุกคนจะไม่ทำอะไร เยอะเกินนะครับ อืมไม่ แล้วก็ที่กรุงที่การก็จะไม่ทำนะครับ ทุกคนเพื่อให้ สะดวกสบายนะ ตรงนี้มองลงไป ทางนู้นนะครับ ทุกคน ผมคิดว่า คงจะไม่นอนตกลงมั้งโบกว้างขนาดนี้นะ
ไม่ตก
ถ้านอนตกก็อาจจะเป็นคนที่นอนกิ้งนะใช่
ดิ้น กลิ้งเออ
นอนกิ้งแล้วก็นอน
ดิ้นอะไรตรงนี้
คือ ถ้าเป็นคนนอนกิ้งเนี่ย ไม่ควรมานอนบนห้างหรอกผมว่าเนาะ
ใช่
ไม่ควรมานอนบนห้างหรอกเพราะว่ามันอันตรายนะกลางคืนเนี่ยอาจจะละเมอตกลงไปข้างล่างนะครับ ก็อันตรายนะทุกคน แต่ผมคิดว่าเดี๋ยว ผูกเปน่าจะผูกเปได้อยู่ผูกเปนอนดีกว่านะทุกคนก็สะดวกสบายมากกว่านะครับ อืม ห้างของเราก็เป็นห้างสี่เหลี่ยมนะครับ ทุกคน ก็นั่งได้ปกติสบายๆนะครับ แล้วก็ใช้ นะครับ ตัวนี้นะ เป็นที่ยึดกับไม้ฟากนะครับ ทุกคน ก็ ขึ้นได้อยู่หลายคนอยู่ทุกคน แต่ผิดพลาดหน่อยหนึ่งทุกคนวิศวะออกแบบ ห้างนี้ระดับสายตานะไม่ได้ใช้ระดับน้ำนะครับคือจะเอียงหน่อย
เอียง
โบเอียงเอียงหน่อย
ดูด้วยสายตาก็รู้เลย
ดูด้วยสายตาก็รู้เลยทุกคนเนี่ยมันจะเอียงเอียงแบบ
แต่ก็
เอียงหน่อย
แต่ก็ใส่อยู่ได้นะ ใส่อยู่ได้
อยู่ได้ก็นอนสบาย
แต่แค่เอียง อืม
นี่เดี๋ยวผม ถ้านอนเนี่ย นี่ครับทุกคน คือ มันจะเอียงไปข้างล่างพอดีนะเพราะ
อืมใช่
หัวเราเนี่ยไม่มันคือจะขึ้นมาพอดีนะ
แต่ถ้านอนฝั่งนู้นนี้
นอนฝั่งนู้นไม่ได้ถ้านอนฝั่งนู้นเนี่ยหัวเราเนี่ยจะทิ่มลงไปข้าง ข้างล่างนะ
ใช่ใช่
ตอนที่ตีไม้ตรงนั้นแหละทุกคนคือเรามองด้วยสายตาเนี่ยอาจจะมองไม่รู้นะครับเพราะว่า พื้นของเราเนี่ยมันไม่เสมอนะมองด้วยสายตาก็ คิดว่ามันเท่ากันนะครับแต่ความจริงแล้วเอียงนะครับทุกคน อืม โอเคครับเดี๋ยวผมกับโบก็จะขอตัวพักผ่อนก่อนทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันช่วงเวลาเย็นๆนะครับ เย็นมากแล้วนะครับก็ ไม่เย็นแล้วทุกคนมืดแล้วตอนนี้ก็
หมดละ
เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับทุกคนผมก็ ผูกเปแล้วนะครับทุกคนโบก็ นอนตรงนู้นนะครับทุกคนผมก็นอนตรงนี้นะครับ ก็ในป่าในพื้นที่แถบนี้นะครับทุกคน ก็ไม่หนาวมากนะโบ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าช่วงเวลาเที่ยงคืนเนี่ยจะหนาวมากหรือเปล่า อันนี้ก็ ต้องมาดูนะทุกคนแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า อากาศเนี่ยปกตินะทุกคนยังไม่หนาวนะครับทุกคน ยังไงโบวันนี้เหนื่อยไหม
วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลย น่าจะต้องพักผ่อนกันแล้ว
ก็งานของเราเนี่ยมันก็ไม่ไม่หนักอะไรมากนะครับทุกคนเหลือแต่มาสับ
แจ็ค
ไม้ฟากนะครับมาสับไม้ฟากแล้วก็ มาวางไว้บนห้างนะครับ
แจ็คมาสักคนที่สักไม่เป็นนี่แบบ
<laughs>
<laughs> ดูคนที่แบบผมสักเนี่ย
ไหน
เนี่ยดูดิเป็นรูเลยรูใหญ่
ไม่ได้มันต้องแบบละเอียดไงโบ
อืม
อันนี้คือถ้าถ้าถ้าเราสับแบบไม่ละเอียดนะครับ
มือ
นี่ มันจะไม่กางออก
ใช่
ใช่เราต้องสับแบบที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 
แต่ก็ แต่แบบแบบนี้ก็อยู่ได้นะทุกคน
ก็อยู่ได้ครับ
แต่แค่แต่แค่แบบมันไม่สวยงามไง
อืม ใช่ไม่สวยงามแล้วก็พอไม้มันแห้งเนี่ยมันจะหดตัวอีกบ่
อืม
ใช่มันจะหดตัวอีกนะครับทุกคน แล้วก็ที่กั้นเราก็ไม่ทำครับที่กั้นเราก็จะปล่อยแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน
ดู ใช้ดู แทบไม่ต้องใช้เปลเลยนะนอนไง
ใช่ ก็เดี๋ยวเราผูกเปนอนในเปสบายกว่าทุกคน
อืม นอนในเปลสบายกว่า
ใช่ครับ
แต่นอนบนนี้ก็แบบถ้าบางทีถ้าเราเอาลืมเอาเปลมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่
นอนบนพื้นก็
โอ้
ได้อยู่นะ
ได้สบายขอแค่มีกระเป๋านะเป็นหมอนก็พอนะครับทุกคน
อืม แต่แต่การเข้าบ้านนี้เราก็ต้องเตรียมเปลไว้ตลอดนะ
ใช่แล้วก็เตรียมเปไว้ตลอดนะครับพอเวลาฝนตกเนี่ย เนี่ย
<laughs>
<laughs> ไอ้บอก
ถ้ามันตกก็
มันต้องมีไฟชีด้วยมันนอนไม่สนุกนะครับทุกคนมันเปียกนะครับ
ใช่
มีฝาแลบนะครับทุกคนไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ ถ้าฝนตกเราก็ต้องกางไฟชีนะโบนะ
อย่าบอกนะคืนนี้เจอฝนอีก <laughs> ถ้าเจอฝนก็แค่เราต้องกาง
อืม ใช่
ใช่ แต่ถ้าเจอฝนนี่ รับรองได้เลยความหนาวแน่
หนาวครับทุกคน โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมกับโบก็ จะนั่งนะครับ ฟังเสียงธรรมชาติอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับทุกคนบนห้างนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีก่อนที่จะเข้านอนนะครับทุกคน โบเวลาที่เข้ามาในป่าแบบนี้นี่ ถ้ามาคนเดียวนี่โบกลัวไหม
ๆถ้ามาคนเดียวก็รู้สึกกลัวๆอยู่นะ
ฮะ
กลัวนะคนเดียว
กลัวเหรอ
แต่แบบเหมือนมันแล้วแต่อารมณ์เราด้วยนะจิตใจเราด้วยนะ
อืม อืมอืม
บางครั้งเราก็ไม่กลัวนะแต่
อ๋อ
เหมือนถ้าบางครั้งจิตเราจะอ่อนใช่ปะ
ครับ
อะไรพวกนี้ ถ้าครั้งไหนที่แบบจิตเราอ่อนเราก็กลัวนะแต่ถ้าบางครั้งจิตเราไม่อ่อนเราก็ไม่ค่อยกลัว
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อืม
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจิตด้วยนะพวกเนี้ย
อ๋อขึ้นอยู่กับจิตด้วย
<laughs> ใช่
อ๋อมันแล้วแต่วันใช่ไหม
เหมือนแบบความรู้สึกอะแจ็คจิตจิตเราอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับครับ
ก็เหมือนแบบเวลาเราโมโหแล้วเราไม่กลัวอะไรใช่ปะอะไรประมาณนี้
<coughs> อ๋อใช่ใช่ใช่มาสงบสติอารมณ์ใช่ไหม
<laughs> อืม ใช่
มาสงบในป่านี่นะ
ถ้า ใช่ไง
ต่อยกับต้นไม้ได้ไหม
เอาไม่เอาด้วยแล้ว
<laughs> โมโหแล้วต่อยกับต้นไม้ได้ไหม
ไม่เอาด้วยแล้วโมโหได้แต่ถ้าให้ฝันนี่ว่าไปอย่าง
เอาฟันกับต้นไม้ใช่ไหม
<laughs> ฝันต้นไม้นี่ว่าไปอย่าง
เอาต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะจะได้ <laughs> มันจะโค่นไหมล่ะ มันจะได้เหนื่อยแล้วก็จะหายโมโห
โอ้ยต้นไม้ต้นใหญ่นี่
อืม
คนที่ตัดไม่เป็นนี่ <laughs> ตัดยังไงก็
ไม่ล้มง่ายแล้ว
ไม่ล้มหรอก
อืม
จริงนะอย่าว่าเด็ดต้นไม้ต้นไผ่อะไรพวกนี้ไผ่ที่เราไปตัดใช่ป่ะถ้าคนที่ตัดไม่เป็นนะโอ้ยนานนะ
อืม น้ำครับ
ยิ่งไม้ ไม้เออไม้ไผ่นะเนาะ
ไม้ผาก
อืมพวกนี้
มันจะมีกิ่งมันติดกันนะพวกไม้ผากอ่ะมันจะดึงแบบยากมากๆอย่าพันกันยุ่งยากไปหมดเลยข้างบน
ใช่ เพราะ เพราะ พวกไม้ไผ่แต่ละชนิดมันก็ไม่เหมือนกันนะ
อืม
ไผ่หนามก็โหยไผ่หนามนี่ยิงยาเข้าไปใหญ่อะ
ใช่
ต้องมีหนามด้วยอะไรพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมด
อืม
แต่พูดถึงเนี่ยต้นไม้นี่ถ้าต้นเล็กอะตัดไงนะเดี๋ยวต้นใหญ่มันจะยินเลยนะต้องใช้พวกขวานอะ
เออเออเออ กันสับไม่ฟางเนี่ยถ้าใช้ขวานเนี่ยมันดีกว่านะ
อืมดี
มันสับง่ายกว่า
ใช่
ถ้าเป็นพวกไผ่หนามเนี่ยมีดเราไม่ไหวหรอกต้องใช้ขวาน
แต่แบบ
ครับทุกคนตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับทุกคน ก็รู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนแล้วนะอยากจะนอนแล้วนะครับ อืมก็ เดี๋ยวผมกับโบ้ก็จะขอตัวนอนแล้วนะครับทุกคน ช่วงเวลาที่อยู่ในป่าแบบนี้รู้สึกว่า
ง่วงเร็ว
ง่วงนอนไหวทุกคนอืม นะตอนนี้ก็ มีแต่เสียงจิ้งหลงจิ้งหรีดนะครับเสียงธรรมชาตินะทุกคน รู้สึกว่าสงบนะครับทุกคนรู้สึก ว่าสงบแต่สำหรับคนที่ไม่ชินกับการนอนป่านะทุกคน อาจจะคิดว่ามันน่ากลัวนะทุกคน มีเสียงพวกนก หรือว่าสัตว์ป่าที่เราไม่เคยได้ยินเสียงเนี่ย เราก็จะกลัวได้ทุกคน
อืม
ทุกคนได้ยินไหม
เสียงนกฮูก
เขาเขาเรียกมันนกอะไรนะ
นกฮูกอ่ะ
นกไม่ใช่นกฮูก
ไม่ใช่วะ
มันคล้ายๆกับนกเขาเสียงแบบฮือฮือเหมือนคนร้องไห้นะทุกคนเสียงคล้ายๆคนร้องไห้นะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ไม่รู้นะครับว่ามันคือเสียงอะไรเนี่ย เขาอาจจะกลัวได้นะครับทุกคน จะทำให้เรารู้สึกกลัวได้ อืมก็มีแต่เสียงกบเสียงเขียดเสียงจิ้งลุงจิ้งหรีดนะครับทุกคน ร้องดังไปทั่วป่าเลยนะ นั่นแหละเสียงนั่นแหละเป็นเสียงนกอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมกับโบ้แล้วก็ต้องขอตัว นอนแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันมาพรุ่งนี้เช้านะครับ นอนหลับฝันดีทุกคนครับ
จะเดี๋ยวปิดไฟแล้วนะ
อืมปิดไฟนอนเลยมั้ง ไฟอะไรวะ
ไฟไหน
ไฟแดงๆนู่นนะ
เจอเลย
ฮะเจออยู่ไม่รู้ มันไม่ใช่คนนะ
ใจก่อนห้องพูด หายไปข้างนอน
เห็นละ มี อยู่ในกระเป๋า
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง คืออะไรวะ
ไม่รู้นะ เตรียมมีดไว้นะ
เข้า เข้ามาถึงห้างฟันเลยนะ
โอเค เตรียมมีดไว้ โอเค มาไต่ห้างแล้วนะแจ็ค
มาไม่ถึง
เฮ้ยมัน มันมันให้มันเดินไปไกลแล้ว มันให้ไปแล้วแจ็ค แสงสีแดงให้ไปด้วย เปิดไฟ
ไม่รู้ ไม่อะไรเลยบอก ไม่มีอะไรเลย
ให้ไปแล้ว
หายไปแล้ว ครับทุกคน ก็ระหว่างที่ผมกับโบหลับอยู่เมื่อกี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผม ไม่ได้เอะใจนะทุกคนอาจคิดว่าเป็น สัตว์ป่านะครับทุกคน ผมได้ยินเสียงนะครับ
แจ็คเออเห็นก่อนใช่ไหม
ใช่ ผมได้ยินเสียงก่อน
แจ็คเห็นแล้วก็แจ็คลูกผมนะ
ใช่ แล้วก็ผมมองเข้าไปเนี่ย มันเป็นไฟสีแดงนะครับทุกคน มารอบๆห้างของเรานะครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามันคือแสงอะไร แต่จากการคาดเดาของผมเนี่ย ไม่ใช่สัตว์ป่าแน่นอนนะครับทุกคน ถ้าเป็นสัตว์ป่าเนี่ยจะไม่มีไฟแดงๆแบบนี้นะครับมานะ ตั้งแต่ที่ผมเนี่ยมาเดินป่านะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับทุกคนไฟแดงๆแบบลักษณะแบบนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอันตรายกับเราหรือเปล่า
นี่ก็กี่โมงเลยเนี่ยเมื่อกี้
ดึกมากแล้วครับทุกคน
เมื่อกี้
ว่าหลับไปได้สักพักใหญ่ๆนะ
เมื่อกี้หลับไปได้สักพักใหญ่ครับผม น่าจะเที่ยงคืนแล้วมั้ง
ใช่แต่ถ้าเข้ามาที่ห้างเนี่ย ไม่รู้ว่า ควรทำยังไงนะครับทุกคน
แต่เราก็ ดี กิ่งไม้หักว่ะ
น่าจะจริงไหมครับทุกคน ไม่น่าจะมีอะไรทุกคนเดี๋ยวผมกับโบ้ก็ จะขอตัวนอนต่อนะครับทุกคน ถ้ามีอะไรที่ผิดปกตินะครับหรือว่าได้ยินเสียงอะไรมาที่ห้างอีกนะ ผมกับโบ้ก็จะถ่ายให้ทุกคนได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน
นอนดีกว่านะแจ็ค
นอนดีกว่าโบ้
โอเค
ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ
งั้นค่อยเจอกันเจอกันพรุ่งนี้เช้าไหม
แต่ โอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอีกผมจะถ่ายนะครับทุกคน
อะไรอย่างละ
สวัสดียามเช้านะครับทุกคนเช้านี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มจะสายแล้วนะทุกคน เจ็ดโมงแล้วนะครับ ก็ตื่นได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับทุกคน เมื่อคืนก็ ไม่รู้นะครับว่ามันคือแสงไฟอะไรนะทุกคน เป็นแสงไฟสีแดงนะครับที่มา ลอยอยู่ บริเวณห้างตรงนี้นะครับทุกคน นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่นะครับเมื่อคืนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะ ก็เช้านี้ก็คงจะไม่มีอะไรทุกคนเดี๋ยวผมกับโบ้ก็ จะเก็บของนะครับเก็บของแล้วลงจากห้างแล้วนะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับโบ้ก็ขอตัวเก็บของก่อนนะครับ โอ้ ทุกคนตอนนี้ผมกับโบก็เก็บของเสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็เตรียมตัวเดินทางลงจากห้างแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะกลับกันช่วงเช้านั่นแหละครับทุกคน เพราะว่ายิ่งสายเนี่ยมันก็ยิ่งร้อนนะโบเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวลงจาก
ต้องเดินทางไกลแล้ว
ใช่เดี๋ยวลงจากห้างก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมกับโบก็เดินทางลงมาจากห้างอย่างปลอดภัยแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องเดินทางอีกไกลเลยนะครับทุกคน จะกลับกันช่วงเช้าๆนี่แหละครับทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมทั้งสองคนก็ ก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พวกผมสองคนด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีทุกคนครับ